สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งมาใกล้ๆบ้านเราเองนะคะ ซึ่งเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีของแปลกเยอะมากนั่นก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตจีนนั่นเองค่ะ เป็นของนำเข้าจากประเทศจีนทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยซื้อ ซื้อ ซื้อเครื่องดื่มจากประเทศจีนนะคะ มารีวิวให้ดูกัน ก็มีทั้งหมดประมาณแอบอยู่ตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณเจ็ดอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะมีรสชาติอะไรบ้าง แล้วก็จะกินได้ไหมนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมันจะมาอยู่ตรงนี้ ชิง ยัง ชิง นี่นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับไปแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้วางของบนโต๊ะ เราก็เลยต้องนับอีกรอบนึงนะคะ อ่ะ เราก็มีทั้งหมดเจ็ดอย่าง มันก็มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ แต่ว่าเราก็ซื้อมาสุ่มๆมานะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันเลยนะคะ ทีละอย่าง อย่างแรก นี่น้องหน้าตาแบบ ลูกหมาน่ารักของคนหรือเปล่า หรือว่าของหมา ไม่ ของคนนี่แหละค่ะ ก็น่าจะเป็นนมนะคะ อันนี้เขียนไว้ว่าราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกทีหลังว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราไปชื่ออะไรนะคะ ก็จะมาชิมกันเลยค่ะ จะมาชิมกันนะ
A few moments later.
ค่ะ ก็เมื่อกี้แกะยากมากนะคะ ก็เลยไปเอามีดมาเจาะนะคะ ก็งงว่าถ้าให้หลอดมานี่หลอดจะแทงเข้าไหมก่อน ก็คือเหนียวมาก เรามาชิมกัน อุ้ย อุ้ย เอาล่ะ กินได้หรือเปล่าเนาะสีเหมือนนม อืม อร่อย กลิ่นอะเหมือนนมดัตมิลอะ ขวดละหกบาท นมเปรี้ยวอะ กลิ่นแบบนมเปรี้ยวมาก แต่รสไม่เปรี้ยว งงปะ รสไม่ค่อยเปรี้ยวเลย อืม แต่ว่าอร่อยเหมือนโยเกิร์ต ดี ชิม อร่อย
อืม
อร่อย อร่อยเลย
ไม่แปลกอะ
น่าจะเป็นแบบเออ แต่ว่าอร่อย
ไม่เคยกิน
แบบดี แต่ยี่สิบห้าบาท อืม ถ้าที่เมืองจีนก็อาจจะถูกกว่านี้นะคะ โอเค อันนี้ผ่าน ผ่านไปอันต่อไปนะคะ แต่อันเนี้ยมีอยู่สามสี มีสีแดง สีเขียว สีเหลือง แล้วทีนี้ก็เลยเลือกกันว่าอยากกินสีไหน สีแดงเคยกินแล้วก็เลยเลือกสีเหลืองมากินนะคะ เรามาดูกันว่าจะรสชาติเป็นไง แต่คิดว่าน่าจะเป็นนมเหมือนเดิม ก็สี สีเหลืองมาก เหลืองตามกระป๋องเลย โอ้ยลืมบอกราคา อันนี้ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ ปุกก็ประมาณนี้ สี่สิบห้า บาท กลิ่นน่าจะเป็นนมเปรี้ยว ก็ แปลกๆ กลิ่นเหมือนเป็นนมเปรี้ยวอีกแล้วแต่มันไม่เปรี้ยว
กินนมสดอะที่เขาเก็บไว้ราดบนเวลากินเราสั่งชานมแล้วมันจะมีนมสดราด อืมอร่อย อร่อยแบบงงๆนิดหน่อย
อร่อยไหม
อืม
อร่อย แต่กลิ่นอะลองดมกลิ่น
นมเปรี้ยวเลย
เออ แต่มันไม่เปรี้ยว
แต่ไม่เปรี้ยวใช่
ใช่ มันไม่เปรี้ยว หรือว่าคนจีนเขาไม่ชอบกินเปรี้ยวหรอ
อร่อย
อืม คนนี้อร่อยค่ะ มาอันต่อไป อันนี้เล็กจิ๋วมากนะคะ มันคืออะไรไม่รู้เขียนว่า เอ ดี ตืดตืดเพราะว่าอ่านไม่ออกเป็นภาษาจีน ราคาสิบห้าบาท สิบห้าบาท ค่ะ อาจจะแพงที่นำเข้าแต่ว่าขวดเล็กจิ๋วมาก
แต่สิ่งใดคือเหนียวอีกแล้ว สามกระป๋องที่เปิดมาก็คือนมหมดเลย
น้อง เอ ดี เฮ้ย อืม อันนี้นมเปรี้ยว เปรี้ยวแล้ว อันนี้เปรี้ยวแล้ว ก่อนอันนี้สองอัน ไม่เปรี้ยวเลย อันนี้เปรี้ยวแล้ว อืม แต่ว่า เปรี้ยวแบบ แปลกๆนิดนึง ก็เป็นนมเปรี้ยวที่เปรี้ยวนิดนึง มีแบบปลาแรมปลาแรมนิดนึงที่ไม่คุ้นเคย คือมันไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่เสียนะ แต่ว่ามันไม่คุ้นเคย มันแบบ
ก็อร่อยแบบ
เออ มันก็เปรี้ยวไงไม่รู้อะ เอาเป็นว่าอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะนี้ เรามา อันต่อไป อันนี้ ทุกคนเคยเห็นไหม ที่เมืองไทยมีขายหลายร้านมาก แล้วก็มันแบบมีเป็นฉบับภาษาไทยด้วยนะ แต่ว่าเราซื้อแบบฉบับภาษาจีนมา เพราะว่าชอบกินอันเนี้ย เคยกินแล้ว ชื่อหวังเหลาจี่มั้ง อะไรสักอย่าง เป็นแบบ น้ำหวานๆนะคะ อันนี้กระปุก เอยกระป๋องละ สามสิบห้าบาท เรามาชิมกัน อืม สีมันชา นะคะ เราจะมาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อร่อย มันคือน้ำจับเลี้ยงปะ ไม่รู้อะ แต่ว่าอร่อย หอมๆแบบ สมุนไพรอะ ดีนะคะ อันนี้ดีแนะนำให้ไปซื้อ
อืมอร่อย
หาซื้อง่าย มีหลายร้านเลย ซื้อกินบ่อยมาก หวังเหลาจีนะคะ ต่อไป อันนี้ให้ทายต้องแบบเป็นนมอีกแน่นอน รู้สึกได้ เพราะว่าแม่งชอบเป็นนมกันละค่ะ อ๋อไม่ใช่ มันเขียนว่า ไอ ที ตัวนี้เขียนว่า ไอ ที นะคะ ราคา สามสิบ บาท ก็กระปุกปกติเนาะ แต่ว่าฝาแปลกมากอะ ไม่เหมือนแบบที่เคยเห็นเลย ปกติมันก็จะเป็นแบบเหมือนที่เราเคยเห็นตามแบบ อุ้ย อุ้ย เอ้า เอ้า เป็นการดึงแบบนี้ เฮ้ย เออ มันไม่ใช่แบบ ฝางัดแบบปกติ กินยากกว่าปกตินะเนี่ย อันนี้ราคาสามสิบบาทนะคะ อืม ไอที แต่เปรี้ยวอ่ะ อันนี้ก็คือชามะนาวเลย แต่ว่า ความเป็นชาน้อยกว่า แล้วก็รสชาติเปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวอ่ะ ชอบ เพราะว่าชอบกินชาอยู่แล้ว อร่อย ต่อไปอันนี้อยากกินมาก อันนี้บอกเลยว่าอยากกินมาก เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีเนื้อนะคะ อันนี้เป็นส้มอ่ะ ไม่รู้ว่าคือน้ำส้มหรือว่าส้มในน้ำเชื่อมหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ขวดละห้าสิบบาท นะคะ นี่เนื้อส้มอย่างนี้เลย
ว้าว
ใครเห็นปะ
And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby,
คลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปรีวิวเครื่องดื่มนะคะ อาจจะเป็นคลิปเข้าโรงพยาบาลแทนนะคะ เพราะว่าเปิดไม่ออก
You came to me,
เปิดไม่ออก
The one to show me now and forever. No, you never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It no matter if it rains.
โอ๊ย สักทีเปื้อน จะช่วยมี ไม่เป็นไร กางเกงมี กางเกงก่อน อ่ะ มาค่ะ น้องส้มอันยากลำบาก
I guess our hearts cannot lie. And it feels so right.
ชิมน้ำก่อนนะคะ
Like your love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how
น้ำก็ ก็เป็นส้มอ่ะ
deep in your eyes. No way too deep, I we feel inside.
ชิมเนื้อ
Baby, baby, now I know.
อืม
Baby, baby,
ดีนะคะ อร่อย
much love to give.
แต่ว่า มันแกะลำบากไปอ่ะ เขาหักคะแนนตรงนี้นะ คือมันก็อร่อยแบบปกติแบบส้มในน้ำเชื่อมแต่ว่าเจ็บมือ ก่อนหน้านี้เปิดนานมากกว่า กว่าจะเปิดออก อืม แต่ว่าอร่อยดี มา อุปกรณ์เยอะมาก มาถึงอันสุดท้ายนะคะนี้ น่ากินอยากจะให้ดูขวดมาก ขวดน่ารักมากอ่ะ เป็นแบบพุดดิ้ง ราคา สี่สิบบาทนะคะ เห็นน้องไหม น้องน่ารัก น้องมีตาแบบน่ารักด้วย แล้วก็มีเชือกมา จริงๆมันให้ช้อนมาด้วย แต่ว่าทำหายไปแล้ว ตอนเก็บนะคะ เราก็แกะเชือกก่อน แล้วก็แกะกระดาษ ดูดิ แค่กระดาษอย่างน่ารักเลยอะ แล้วก็มีแบบรูปเจี๊ยบอยู่แบบรอบๆ อ่านว่า Clever Mama นะคะ ตัวขวดเป็นพลาสติกนะคะ อุ้ย จึงๆมาก ว้าว ว้าว เอาละค่ะ เรามาชิมกันค่ะ จิ้มลงไม่ได้อืม อืม เหมือนอะไรไม่รู้อะ อร่อยหอม หอมแบบไข่แล้วก็แบบเหมือนสังขยา เออ เหมือนสังขยา แต่อร่อยค่ะ ก็แบบพุดดิ้งทั่วไป รสชาติหนึบๆ ช้อนใหญ่เกิน กินไม่ได้ เราต้องไปเอาช้อนเล็กกว่านี้ ช้อนใหญ่เกินไป แต่ว่าเราขี้เกียจลุกนะคะ เราก็จะพยายามกินให้ได้ กินนิดนึง อืม ดีค่ะ อร่อย เดี๋ยวไว้กินต่อนะคะ ก็เรากินไปทั้งหมดเจ็ดอย่างนะคะ ก็จะมีอันนี้ อันนี้ เรามาจัดอันดับความอร่อยกัน ก็อร่อยของคนเรามันก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าคนอื่นอาจจะกินอันนี้อร่อย แล้วแบบเราไม่อร่อยก็ได้ เพราะงั้นอย่าแค่ให้ดูเป็นแนวทางเนาะว่าซื้ออะไรมาบ้างนะคะ อันแรกที่เรากินไปเอากินอันนี้ใช่ไหม อันนี้อร่อยดี รสชาติแบบนัวๆ เหมือนเปรี้ยวแต่ว่าไม่เปรี้ยวมาก กินสบายลื่นคอนะคะ แต่ว่ามันข้นๆนิดนึง มันเป็นเหมือนแบบโยเกิร์ต ดีค่ะ กระบุกอ้วนๆโอเคกินอิ่มนะคะ อันนี้ก็โอเคผ่านค่ะ ส่วนอันต่อมาที่เรากินอันที่สองก็คืออันนี้ น้องคิวคิวตัวนี้นะคะ จำชื่อได้แล้ว ชื่อคิวคิว น้องคิวคิวตัวนี้นะคะ จริงๆที่จีนอ่ะน้องดังมาก น้องมีหลายอย่างเลย มีลูกอม มีขนมแบบขนมกรอบๆ เยลลี่ อันนี้เป็นนม จริงๆถ้าคนเห็นสีแดงอ่ะ จะจำได้ อินเสิร์ตกระป๋องแบบสีแดงขึ้นมา ชิ่งตรงนี้นะคะ ก็อันสีแดงนี่แหละ เป็นตัวดังของน้อง แต่ว่าอันนี้เราก็เคยกินแล้วก็เลยลองสีเหลืองบ้าง ก็รสชาติดีค่ะ เป็นนมเปรี้ยว ก็ไม่เปรี้ยวมากเหมือนเดิม แต่ส่วนตัวคิดว่าตัวนี้อร่อยกว่า ชอบชอบตัวนี้มากกว่านะคะ ไม่ใช่ว่าน้องไม่อร่อย แต่ว่าชอบตัวนี้มากกว่า แล้วก็ตัวที่สาม ตัวนี้น้องจิ๋ว น้องจิ๋วสิบห้าบาทนะคะ ก็ รสชาติเปรี้ยวที่สุดในสามในสามตัวนี้น้องจิ๋วเปรี้ยวที่สุด แต่น้องคือจิ๋วไง กินก็คือไม่อิ่มไง กินเหมือนชิมอ่ะ ขวดหนึ่งก็กินไม่อิ่มนะคะ เพราะงั้นชอบอันนี้ที่หนึ่งค่ะ ส่วนอีกสองตัวในบรรดาชานะคะ ก็ ในบรรดาชานี้ก็จะเป็นแบบ น้ำสมุนไพรน่าจะจับเลี้ยงไหม หรือว่าอะไรสักอย่าง something like that ก็หวานหวานโอเค อันนี้ก็อร่อย ราคาไม่แพงด้วย สามสิบห้าบาท ส่วนนี้ก็เป็น ชามะนาวปกติเลย แต่ว่ารสชาติเปรี้ยว แล้วก็ชาอ่อนๆ ชาไม่เข้มมาก ก็ราคา สามสิบ บาท แต่ว่าส่วนตัวแล้วอะเป็นคนชอบกินชา แล้วชอบกินรสชาเข้มๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ถูกใจสำหรับคนที่ชอบกินชาเข้มๆนะคะ อีกอันนึง อีกสองอันเป็นส่วนแบบมีเนื้อเนาะ อันนี้ก็เป็นส้ม ก็อร่อยค่ะ แต่ว่าเปิดยาก ห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้พุดดิ้งไข่ พุดดิ้งไข่อร่อยมาก เดี๋ยวไปหาช้อนที่เล็กกว่านี้มากินนะคะ ก็รสชาติอร่อยเป็นแบบรสไข่หอมไข่เลย อันนี้ดีชอบค่ะ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ตัวประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ลองไปติดตามดูได้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้เราไปซื้อมาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนอยู่ตรงสถานทูตสถานทูตเกาหลี ก็เดี๋ยวลองไป search ดูได้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนอยู่ตรงสถานทูตเกาหลีนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า มาดูกันนะคะว่าจะรีวิวขนมอาหารของชาติไหนนะคะ ติดตามได้เลยค่ะ ตรงนี้ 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 บ๊ายบายค่ะ